มาดูการเข้าถึงการบริการภาครัฐนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะสำหรับแอปทางรัฐ
ครับ
ทางลัดติดติดต่อรัฐนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเดียวสะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็ปลอดภัยให้บริการที่ครอบคลุมตอบโจทย์ประชาชนในทุกช่วงวัยค่ะ แอปพลิเคชันทางรัฐเกิดจากแนวคิดที่ว่าทำอย่างไรนะคะ ให้ประชาชนได้รับการบริการจากภาครัฐอย่างสะดวกที่สุด โดยคำว่าทางรัฐมาจากคำว่าทางลัดที่ ดี จี เอ ตั้งใจให้เป็นทางลัดเพื่อให้ประชาชนติดต่อสื่อสารกับภาครัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สำหรับข้อมูลณวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของการใช้งานแอปทางรัฐ ให้บริการภาครัฐทั้งหมด เก้าสิบสี่ บริการ ยอดดาวน์โหลดนะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ต่อปริมาณนะคะ การใช้งานสะสม สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยสอง ปริมาณการใช้งาน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองล้านเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยบริการยอดนิยม สิบ อันดับแรกนะคะ คือเงินอุดหนุน ประกันสังคม ข้อมูลส่วนบุคคล เครดิตบูโร สิทธิรักษาพยาบาล ข้อมูลทะเบียนรถ ใบสั่งจราจร ข้อมูลใบขับขี่ ค่าไฟกฟผ.และหนังสือรับรองผลโอเน็ตค่ะ
นอกจากนี้ครับแอปทางรัฐยังมีบริการเช็คใบสั่งจราจรที่ค้างชำระหรือชำระแล้วนะครับและยังชำระใบสั่งผ่าน คิว อาร์ Code ได้ด้วย รวมไปถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถเข้าถึงได้นะครับโดยไม่ต้องไปขอจากหน่วยงานรัฐ เช่นข้อมูลทะเบียนราษฎร์ตรวจสอบค่าน้ำค่าไฟ รวมทั้งยังสามารถชำระค่าบริการผ่าน คิว อาร์ Code ได้นะครับซึ่งระบบก็มีการรักษาความปลอดภัยที่ปกป้องความเป็นส่วนตัว ทั้งการสแกนใบหน้าและบัตรประชาชน เพื่อป้องกันการสวมรอยจากผู้อื่นนะครับ ทั้งนี้แอปทางรัฐสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบของ App Store และก็ Google Play และสามารถเลือกช่องทางการลงทะเบียนได้ตามความสะดวกครับ